สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม TeamViewer นะครับ อันดับแรกก็เข้าที่ Google นะฮะ พิมพ์ง่ายๆเลยครับ TeamViewer ครับ เข้า TeamViewer แล้วก็เลือกตัวแรกเลยฮะ TeamViewer 9 ครับ ก็กดที่ตัวเริ่มใช้เวอร์ชันสมบูรณ์ฟรี นะฮะ ก็ดาวน์โหลดได้เลย ครับ ก็รอโปรแกรม ดาวน์โหลดสักแป๊บนึง ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็กด Open เลยครับ โปรแกรมมันจะมีอยู่สองคอลัมน์ให้เราเลือกนะฮะ ตัวแรกก็เลือกเป็น Basic Installation นะฮะ ส่วนตัวที่2ก็ให้เลือกเป็น Professional นะฮะแล้วก็กด Accept ไปเลยครับ แล้วมันจะขึ้น การใช้งานเบื้องต้น แล้วก็ปิดไปได้เลยครับ กดโคลสไปเลย ส่วนตัวนี้ โปรแกรมเมื่อลงสมบูรณ์เสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็น ตัวเลขขึ้นมา 9 ตัวนะฮะ แล้วก็ password 4 ตัว ตัวนี้โปรแกรมสมบูรณ์แล้วฮะ ส่วนเรื่องการ control นะฮะ เราก็เข้ามาที่ตัว Extra นะครับ เข้ามาที่ Option เราก็สามารถตั้งชื่อว่า your display name ของเราเนี่ย ชื่อของเครื่องเนี้ย ชื่อว่าอะไร ก็พิมพ์ไปเลยครับ จากนั้นก็ให้ติ๊กที่ช่อง Start TeamViewer with Windows นะฮะ Use ตัวนี้มันจะให้ถาม password เวลาเครื่อง เริ่มเข้า Windows มันก็จะเริ่มใช้งานอัตโนมัตินะฮะ ก็ให้กด password ใส่ password เข้าไปเลยครับ ใส่ทั้งสองช่องนะฮะ เหมือนกันครับ จากนั้นก็ให้กดโอเค กดโอเค ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของ General นะ จากนั้นเรามาคลิกที่ช่อง Security นะฮะ ช่อง Password เราก็ใส่ เหมือนเดิมก็ได้ครับ ก็กดโอเคไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนใครที่มีตัว username อยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะมาล็อกอินได้เลยครับ ส่วนของผมก็จะมีรายชื่อ ที่ว่าได้ลง โปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วนะ วิธีการเพิ่ม เราก็สามารถที่จะเพิ่ม เครื่องที่เราจะสามารถรีโมทไปหาได้ นะครับ ก็สามารถเพิ่มใส่เลข ID เข้าไป 9 ตัว แล้วก็รหัสผ่าน นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อได้ ว่าเราต้องการที่จะให้ชื่อเครื่องที่เรารีโมทเข้าไปนี้เป็นชื่ออะไร ครับ การใช้งานง่ายๆครับ โอเคครับผม